เรียนท่านประธานห้องเรียนสีขาวและนักเรียนนักเรียนห้อง ขอโทษค่ะ สมาชิกห้องเรียนสีขาวทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงลัคนิกาทองลา เป็น เป็นสารวัตรนักเรียน สมาชิกดำเนินการเป็นไงบ้างคะ
เรียนท่านประธานและหัวหน้าสารวัตรนักเรียน ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนาภาสอนแก้ว สมาชิกของฉันได้แก่เด็กหญิงสุจิตาเสือโอภาส เด็กหญิงอาริยาจันทสมบัติ และเด็กหญิงรัตนากรจันมีชัย กลุ่มของเราทำงานกันเป็นทีม ส่วนมากผู้ชายจะคุย เราจะดำเนินการด้วยการตักเตือนก่อน ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ฟังเราจะจดชื่อส่งครูที่ปรึกษา เรื่องระเบียบไม่มีปัญหาอะไร ใครต้องการเพิ่มเติมนอกจากนี้คะ
นี่ค่ะ ดิฉันมีข้อเพิ่มเติมว่า อยากให้ฝ่ายการเรียนเข้าร่วมประชุมในการในครั้งนี้ด้วย มันคงจะดีมากค่ะ
ขอบคุณข้อเสนอแนะนะคะ ไม่ทราบว่าใครมีข้อเสนอแนะอีกไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ขอจบการประชุมครั้งนี้ และก็จะประชุมจะนัดประชุมอีกอีกครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ